ป๊าด สุดนาง มากินให้มันเบิดบ่คะมื้อนี้น่ะ
ยายจอด สวัสดีจ้า เพราะว่าหน้านุ่งส่งน้อยตัวเก่าตั้งแต่เมื่อวาน
แน่
อยากจิ้งออกนั่น
โอ้
เพิ่นบ่ได้เปลี่ยนซ้ำส่งน้อยตัวเก่า ผมก็ยอด
ไว้แท้ก็เราสิต้มยำปลา
สะสม
ต้มยำปลาข้อยก็สิท่ากินเท่านั้นแหละซะ
ปลาเจ้านั่นแหละ
ข้อยกำลังวางแผน
ข้อยสิได้ปลา เจ้าพอได้ปลาตัวใหญ่ ปลาพอได้ตัวน้อยเนาะ เขาก็สิต้มยำกินแหละเนาะ
เขาคือได้ปลาตัวใหญ่
แต่ข้อยได้หลายตัวได้แหละ เจ้าได้ตัวหนึ่ง ตัวบ้างใหญ่
ตัวลายสายพันธุ์บ่
ตัวสำคัญ
นี่ก็ต้มเท่านั้นแหละเฮ้ย เดี๋ยวสิกินตำแตงบ่แม่ใหญ่
ต้มยำอยู่นี่แล้วเมื่อกินสองคนมันบ่แซ่บ
บ่ กะสิซอยยางกะต้ม
ของโปรดเจ้า แต่ว่าก็
กัดกินรสเดียวนี่นะ
ก็ต้องตำแล้วว่าเนาะเจ๊ตุ้ย
มากินนะ
อย่าพาผู้เฒ่า ค่อยสิย่ำให้เจ้าบ่มีแขก
หัวมันน่ะวัน ต้มตัวหัวมันน่ะก็สั่นสิกิน
เบียร์เมื่อวานนี่บ่ดูปีใหม่เนี่ย
เมื่อวานนี่แหละ
ไปตำเฮ้ย ไปตำ มาหักเครื่องกันฮะ
เอาขึ้นไปตำเลย ตำเลย
โอ้ย ล้างซะก่อนแน่
ล้างนี่
ไปล้าง
เช็ดของมันก็ได้
เช็ดแล้ว
โอ้ย กระเช็ด
โอ้ย
จะแม่นว่าเช็ด
มาคือเครื่อง
เจ้าก็ล้างแน่ ขอโทษคือหมูคือมีกันเลย
ยากอีหมูก็บ่ได้ยาก แต่ขี้ห้ำก็ยังกินมาเลย
โอ้โอ้ย
เอาขึ้นไปตำนี่เถอะ
เก็บตอนเที่ยงมันอยากเหี่ยว มันบ่คือเก็บตอนเช้า
แม่ตะวันตำก็ได้
ว่าแม่ยินตัวเจ้าคอยเข้าไปว่าตัวเจ้าเลย
เศร้าละบ่คอ
น่ะ ถามคำบ่เห็นด้วยสีลงคลิป
เออ มันปาดน้องแสดงมึงแพ้
เบิ่ง
กูก็เหี่ยวซื้อกันละเศร้า กูน่ะบ่ได้เป็นหยัง
ปาด ผัวจูบ
บ่
ผัวดูดจนเปื่อย
อ่ะ ฉันก็เหี่ยวใส่แต่ฉันบ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้โพง
ฉันก็บ่ได้เป็นหยังนี่ ไปเอาลามาแล้วมื้อเช้านี่
เออ ไปแล้วบ่เจ้าว่าทางนั้น
ผัวดูดจนเปื่อย เนาะ
แสดงว่ามึงอะแพ้เนาะ
เอาละ มึงนี้นะเขาน่ะไปมื้อเดียวกะผัวดูดคอจนช้ำจนเขียวเบิด
เปื่อย โอ้ย กันมีผู้ดูดข่อยก็มีแห้งนะวะ แก้ดูดข่อย
เพราะว่ามันใส่กันมาบ่ไหว มันแสบกระโต
มันฮ้อน
แสบ มันแห้ง
เขาว่า 1 ฮอด 7 บ่ ฮ้อนนะ 40 ฮอด
ฝนสิตกหำสงกรานต์
40 หา 43
และหนาวนะ
ความฮ้อนนั่น
สงกรานต์ฝนตกริน 3 มื้อ 3 คืนน่ะเคยมีได้
มื้อเช้านี่ข้อยไปส่งขี้ดินใกล้จะฮอดบ้านเจ้า ผักหัวขามย้อนลงไปพุ้น
โอ้
ตั้งบ่ล้างนี่เจ้าก็ได้ ขี้หมูเป็นโตเป็นโตอยู่นะ
ล้างไอ้เด้อ หมากแตงนั่น ปอกเปลือก
ขี้หมูซื่อๆเลยนะ ขี้หมู
ตั้งไหนกำลังเฮ็ดกิน
ค่อยน่ะมันเหี่ยว มันค่อยสิปิดมื้อครับ
บ่ มันอัน มันแดดแฮงโพดละ หดน้ำมันกะมันเหี่ยวเดี๋ยวมันแดด
น้ำเย็นซอยแล้ว
ของเนี้ยมัน คันปิดแต่เช้ามันก็สิบ่เป็นหยังดอก หากมื้ออื่นนี่แหละสิปิดขาย เพราะว่าอันบุญบ้านนาพวกเด้
เอาบุญหยัง
ก็บุญผ้าป่าเขาวันที่ 5 นะ เขาก็ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ 4 ไปแล้วเฮ้ย
บุญไว้ใช่
ห่วย มันก็บ่ได้ไวเด้ 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ฮอดบ้านเจ้าแหละ
ไปเบิ่งคลิปมื้อวานนี่ก็ยังหัว
เป็นเลอ
ยังหัวบุกไปกั้นหัวนะ เนื้อนางตั้งหัวข้าวนางเอาส่วนน้องมาตำไว้ข้างนี้นะ มันย้อนมา
นั่งกินยำอยู่ดีๆ บัดหัวผู้เดียวอุ้ยๆ อยู่ ปานนั้นผัดว่า
โยโห นั่งใครฮีนั่งไปทางเดียวให้โอนหวานเลย
เจ๊พลาได้หลายบ่ปลามื้อนี้นะ
ประมาณ
อ่อน ยามนี้ปลามันขึ้นอยู่แล้ว ปลาขอ
เดี๋ยวสิขึ้นไป
คันอยู่บ้านเขาลงไหลหม้อ ใส่หม้อ
เธอนี่เนี่ยตัวห้าขานี่
ปาด
ไปเบิ่งในตู้หรือปลาจานั่น
ไปเอามาเฮ็ดกินปะ
ยังบ่ได้ฮู้ ไปเอามาให้ละเบิ่ง
ได้ยิน ได้เห็นแต่เจ๊พนาว่าจ้ำปลาบ่ ว่าบ่ทันได้เบิ่ง
ใส่ โอ้ย ว่าแล้วว่าเอาปลามาให้ต้มยำ
นี่ของเจ้ามันหมูได้ตัวน้อยจังได้ตัวใหญ่นี่
ปลา ปลาดุกใหญ่เด้นี่นะ
ปลาเคิง
ปลาเคิงเหรอ
ปลากดข้าง
เบิ่งดู
ปรากฏว่า
ปลากดข้าง
ปลากดข้าง
ปลาเคิงบ้านเฮา
เราขายเขาร้านอาหารนั่นเป็นราคา
แล้วพากันเฮ็ดกินหยังซะนี่นะ
ก้อยกุ้งเอามาให้
ก้อยกุ้ง ตำแตง ตำถั่วเหรอ
ของตุ้ยตุ้ย ของเธอ ของวัน ของสีได้เบิด เอาไปกินอยู่เฮือน
บ้า ของเจ้าของมันตรงเด้อ
กินอะโพโว
เออ เฮ้ย
เฮ้ย แกจะกินอะโพโว ขึ้นนั่งกับยู ขึ้นฮอดขึ้นบือ จีเกเด้ขึ้นไปใช้ใช้บือโบ
เอื้อยทางใดซื้อให้กิน จ้า จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยทางอเมริกาเนาะ เพิ่นซื้อปลาให้พี่น้อง ปลาเคิง
ขอบคุณที่อุดหนุนพอลล่านะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ซื้อให้ปลาเอื้อ คุณบอกทีมงาน
ขอบคุณครับผม เอาไปแช่ไว้ มื้อแลงเฮาก็เมือเฮ็ดหมกกินอยู่เฮือนเอื้อยนาว
เขาจองคิวสนั่นกัน
โอ้
ลงเฟซ ฉันก็ลงเฟซ ฉันลงหากระแสฉันค่ะ
<laughs>
ฉันจองแล้วก็ได้จะเคลียร์
มื้ออื่นนี่สิไปขายแตงขายผัก
ขายใส่เอามาเบิด ปาสิกินเบิด ปัดก้อยแท้ๆ สิกินบ่ได้เบิดเด้อหา ขายไปเลย
เฮ้ย แกสิเฮ็ดกินกับเฮ็ดกินเพื่อทงตัวของเฮานั่น
อันเลอ
ปลา
บ่นะ
บ่ เขาสิกินตำแตง
อิ่มพอแห้งเลย กินข้าวสองยกสามยก แล้วครบห้าหมู่เลยนี่ก็
แม่ใหญ่ เสื้อเจ้ามื้อนี้คือใส่เสื้อน้องนี่ ลีได้
เป็นไง
นี่คือเสื้อน้อง
เสื้อน้องที่ไหน
บ่เฮ็ดบ่ คันบ่เฮ็ดแล้วสิลงหาทางอยู่ใต้
ก็มัน
ของเฮานั่น
บ่ บ่เฮ็ด
ลงเลย ลงเลย ที่รถกูนั่น
แตงกะแม่ใหญ่มันกะงอขึ้นเทิงป่องง่องละวะ
งอก็ใช่ แต่ว่าก็งอยาวปานนั้นมันก็มีแฮง แต่ว่าแม่ใหญ่
นี่ ของเจ้าของมันนั่นนั่นนี่แล้ว ของเจ้าของมันนั่น เออ
ว่าแล้วมันตามเจ้าของมัน
ของเจ้าของมันนะ ไผของบ่าวน้ำหรือของเจ้า
อันเราไปโทษที่
โทษที่
งอก็งอยาวปานนี้ก็พอไหวอยู่ได้ คันงอสั้นน่ะตีนยันนี้ได้
ป๊าด กับปัญญาปานนี้บ่าวน้ำสิบ่ลิ้นลากบ่
ลมมันช่วยแล้วมันสิเที่ยงแล้ว
มันเที่ยงแล้ว
แต่โลกกูได้เท่า
ในกระเป๋านั่นแหละ
แตงมันก็อยากแมงจักหน่อย มันเฮาบ่ได้ฉีดยา
โอ้ย
ปลูกธรรมชาติจ้ะ ลงโทษอันนี้
โอ้ย นี่
มันบ่ตายดอกเฮ้ย
โอ้ย ได้กินแล้วชิ้นยามดิ
ยังก้อยกุ้งบ่ ก้อยกุ้งพะละนะ
กุ้งพะละมา
กุ้งในหนองเจ้า
พากันมาอันเอาแมงแคนอันในนี่นี่ได้หลายอยู่
โอ้ย บ่ได้แซ่บได้
บ่ได้ ยิน
หยิบหนึ่ง
ว่าได้สวรรค์
เป็นเลย เป็นเอาเริ่มมันเหี่ยวเซอนะ ก็ยังงามคือเก่าอยู่เด้ล่ะ
เนี่ยบ่แตกนี่มันบ่พอน้ำบ่ หรือมันฮ้อน
แม่ใหญ่ ข้อยเก็บตอนเที่ยง จะเข้าใจบ่ ใบมันน่ะจนยุบเลยเดี๋ยวนี้นั่น มันฮ้อนโพด
ใส่อยู่ไสก็ได้
มื้อวานนี่ 40 เพิ่นมื้อนี้สิบ่แล่นขึ้นฮอด 43 พุ่นบ่ ความฮ้อนนะ
แต่ว่าฉันว่ามื้อนี้บ่เท่ามื้อวานได้
มัน
มื้อวานนี้ร้อน
เนาะ นั่งอยู่ก็ฮ้อน
มื้อนี้มันยังมีลมนี่
แม่ใหญ่ละมักตำแตง แล้วก็เลยตำแตงพี่น้อง
ของถนัดฉันเด้
อ่ะเบิ่งเอ้ยเฮ็ดน่ะแซ่บ
ของถนัดนาง พอดีบ่ซ้ำนี่นะ
เฮ็ดนะ
มันอยากน้อยไปอยู่ฉันว่า
ป๊าดโธ่ เอ้ยสิ เอ้ยสิ ซ้ำนี่นะเพิ่นว่าน้อย คะแนนน้อยกับคะแนนเจ้าพ่อ
โอ้ย โอ้ย น้อยๆ นั่นนี่ก็บ่อยากพ่อ
เข้าห้องน้ำเป็น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เข้าไปเฮ็ดอีหยัง
ก็มันน้อยแล้วมันบ่ออก
จุดที่บ่ออก
แต่น้องมีกุ้งอยู่แล้ว
เจสิ คันลาวเป็นแนวนี้แหละ เราต้องไปเจอคืออันอำมาลา เราจังง่าย
ต้นไม้ใหญ่
กูพี่สั่งลาซาด้า
สั่งในลาซาด้าหรือใด ถ้าสั่งหลายก็ลดลง
10 ลังก็ 500 รวมค่าส่ง
อันใด
กูสั่งเอง กูไม่ได้สั่งในลาซาด้า
ก็สั่งมา 15 ลัง
รีบไปส่งแล้วก็หด
กะตกลังละ 40 บาท แล้วก็ส่งมา ค่าส่งค่านั้นค่านี้ก็สิประมาณ รวมๆ ก็สิประมาณเกือบๆ 100 นี่ล่ะ ข้อยสั่งมา 15
สั่งมาให้เราก่อน หรือว่าแล้วมันปลามันรวม
ไปตามนี้
ของข้อยข้อยส่งขามเลย หาเอ้ยหวานเลย
แต่งไปเร็วๆ
อันนี้ว่า
เรื่องใส่นั่น ใส่อยู่ใส่กะ
ปลา อันนี้มันเป็นใส่สูปลาชู
ใส่ใส่กะถืกน้องได้มีกุ้งทุกน้องแล้วมันเข้าง่าย อันนี้ มันเข้าไปนั่น
เอ้ยสิ ปลาแดกมีเยอะ
หลายเด้อเฮ้ย น้องน้ำขอนน้ำหน่อยขาวนั่น
เอ้ย ได้นี่เฮาซื้อมาอยู่
คือหลังเดียวก็คือคอก้อย
ใส่กลางเว็นนะ
น้อยปลาขาวปลายังปลาน้อยๆ นะ แห้งกระม่วน
มื้อนี้พาไปเบิ่งเฮือนเขาแหน่เด้อ พาไปเบิ่งเฮือนแหน่เด้อ
บ่มื้อไปก็เกี่ยวข้าวแล้วจังเอา
บ่เอา ส้มปลา ส้มปลาหยัง
ปลาใหญ่บ่ ส้มปลาใหญ่บ่
ยามเฮ็ดคือยามเฮ็ด
ทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ เฮ้ย เบิ่งดูค่ะ
ผักอะมันเบิด
ใหญ่ส่ำแขนบ่
ส่ำแขนนะ ห้องผู้เจ้าแล้ว
ข้าวมันแก่
ขายแนวใด ถ้าได้เบิ่งซะ
ทำไดส้มปลานั่นบ่
อันนั้นน่ะ โห อันนั้นน่ะมันส้มปลาค่อแล้วแม่ใหญ่
เป็นปลาแก่ปลาเพาะ
ป
ลายังคือกันบ่ คือกัน เหมือนเดียวกัน
อันนี้เนื้อบ่
มันคือกันบ่
อันเดียวกันสอง
ขายเป็นตอนละ
แม่น
ขายเป็นโล
ขายเป็นโลอัน 140 เป็นขีด เป็นหยังส่ำใดก็ได้บ่ซั่น อันตัวนี้อันโล
จะมาแต่
200
จะมาแต่ไส
บ่
แม่น
ป๊าด เจ้าคือมาไกลแท้
มาเรื่อย
ๆ มาเรื่อยๆ มาเมื่อวาน
มาเมื่อวานแล้วก็นอนพัก
เมือเอาข่อยเมือนำนี่
เอานำ
เมือข่อยเฮ็ดส้ม
<laughs> อำมาลา คือสิว่าเอาเจ้ามาเฮ็ดส้ม คือบ่ว่าเอาเจ้ามาเป็นเมีย
ใช่ค่ะ ยาค่ะเบอร์นู้น กินลงไปพอสิเซาเป็นกระเทย โอ้ย อุกอ่าง เอาเนื้อทอดมันนะชุน
แม่น
เอามาทอด
เดี๋ยวนะคะ
มันมีแบบอันนั้นนำบ่แม่นบ่ว่า
แบบนี้นำ
อันนี้แบบบด
แม่น โล 200 ขีดละ 20 บาท เอาส่ำใดก็ได้
เส้นก็ได้เนาะ เส้นบ่ถือกันเนาะ เส้น
โอ้ย อำมาลาจะสิกินยากอีหยัง เจ้าก็เมือนำลาว
ไล่เป็นขีด
เจ้าอย่าซิดติ
เออ เจ้าก็เมือนำลาวแล้ว แล้วเจ้าก็
แต่ซิด แต่คลิปซิด
เฮ็ดลงมาเลยโลด
นั่นๆๆ มันว่าตัวหลุม
โถ เอาจักตอนละบัดนี้
เส้นได้ได้แล้ว
เอาไปไว้ เส้นไว้บ่
มันเป็นตาแซ่บอีหลี มันเบิ่มๆ
เอาเป็นโลโลดอำมาลา
เจ้าสิเอาโลหนึ่งบ่
เอาซีน
จะแม่นว่า
เอาแต่ปืน
จะแม่นว่าเลือกเอาแต่เนื้อท้องมัน อีกระเทยเฒ่านี่เล่าอ่ะ
เขาบ่ได้ว่า
ว่าหั่นแหละ บ่ได้ยินเจ้าจ่มในปาก ใส่กูกระตักให้มันนะ หาต้มเจ้าอ่ะ
โอ้ ปานนี้ก็ยังบ่เซา
ใส่อีกแม่บ่ทันได้โลนี่
เอาให้มันได้ฮอดโล
เอาไปต้อนอะไรก็เอา
อีกน้อยหนึ่งหั่นแหละนะ
ก็แลกแถมไปนำแล้วคือเนาะ พ่อค้าก็ได้ มันสิได้เมือไวๆ โอ้
ไปบ่กินแล้วปลา
ลืมไปเลย
ก็สิกินปลาค่อ
ใส่คือบ่มีท้องตัวนี้นะ มีบ่
เออ นั่นแหละท้อง
มันจะแซ่บ
มันสิมันชวดๆ อะเด้อเฮ้ย
ปิ้งตำบักถั่วคักอยู่ได้นะ เห็นกินมื้อเช้านะ
โลเท่าใดบ่
โล 140
140
เอาสองก้อนพอกูอยากได้
เออ
โลเท่าไหร่ก็
140
ข้อยได้ยินว่า 120
นั่นเอง
ขึ้นหมู่ปานโคย
ปานที่ขอด
แล้วบอกคนเดียวเอาเงินอยู่นำเราแล้ว
ครึ่ง
มึงอยากกูเอาตอนมึงบ่
ขอบใจหลายๆ
มาแต่กว้างแต่ไกลเด้อ แน่ ระดับเจ๊พามายืม
65,000
ซื้อส้มปลามากินนะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ แต่ก็แซ่บอยู่แล้วซื้อรอบนะ เจ้าสิเอาอยู่น้ำ
เอาเป็นเงินกีบเบิดบ่
ถามแปลกว่าเอาไปเฮ็ดหยัง
เจ้าได้ปลาใหญ่แล้ว
ก็ได้
ก็ใส่ตู้ไว้ก็ได้
เดี๋ยวข่อยทอนเงิน
วัน เธอว่าเอาไปเฮ็ดหยัง เธอว่า เอาเมือแล้วก็เกลือเป็ดเนาะ เออ
นี่เด้เดือด
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนเด้
บ่ เงินกีบอีกเท่าไหร่ก็ 65
65
คันจะมีแล้วก็แล้ว คันบ่มีเด้ข่อยพอดีทอน ถ้ามันขาดเจ้าก็สิใส่บ่ได้พร้อมนี่
ปลาส้มมันเป็นปลาแต่ว่ามันเจียว
ก็จะเอาผู้ละโล 2 โลแหละเธอ
คันปลาเก็ดขายยาก ขางมันหลาย ปลาเก็ดมีแต่เฮ็ดจังซี่เอาเนาะ
ส้มอันนี้มันอันนั้น
ส้ม แม่นส้มไว้ เหี้ย
เงินละหลายคือหยัง แต่โคบๆ มีแต่เงินดอน
เอาไว้ให้แล้วไม่
เออ เอาใบนั้นแล้ว ใบน้อยบ่พอฮอด
เอาเร็วเอา
บ่แน่เงินขาดไม่ค่อย
บ่ มันเป็นสวาย
เอาเหรียญเนาะ
อันนี้แซ่บนะ อันนี้
พากันซื้อส้มปลาไว้เมือกินพี่น้อง
สบาย สบายเฮ็ด
สวายมันมันมันขิว
บ่ทันได้เครื่อง เอาเครื่องเพิ่นยังบ่
ปลาแม่น้ำโขงบ้านเฮา
มันกินผู้เดียวมัน
ปลาน้ำโขงนี่เนาะ
40 บาท
เนาะ
ตะกี้ว่าเสี่ยว 20 บาท
ปลาน้ำโขงเนาะ
แม่น แม่น ปลาโขง
ค่อยไปกิน
ข่อยส่วนมากข่อยลงปากเซ ข่อยไปมักไปซื้อตลาดดาวเรืองหั่นแหม
ส่งสิมีอยู่
ตลาดดาวเรืองหั่นน่ะ
ต้องสิมีไปว่ามีเด้อ
มึงบ่เคยมี เฮ้ย มึงบ่เคยมีผัวปากเซบ่
110 บาทบ่
บ่เคยบ่มีผัวปากเซ
ยังบ่เคย
เอาเท่านั้นลด 10 บาท
เพราะว่าปากเซน่ะเซิงแซ่บเป็นเนาะ
ฮะ
เซิงแซ่บเป็นนักทั่วเนาะ
จักพัน
แม่นบ่ล่ะ
เซิงแซ่บอีหลีบ่
10 บาท 5,000
พันก็ได้ครับ
เอ้ได้ปลา
อย่าเพิ่มไปที่ใส่ซิมมังกรทำบ่แซ่บ
ผู้ปิ้ง ไอ้พี่น้อง เจ้อัมราเพิ่นกำลังปิ้งและเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิจบซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คอยติดตามคลิปหน้าแล้วกัน เบิดสู่ผู้สู่คน จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับเด้อ ครบทีมอีกแล้ว สวดๆ อยู่บ้านตุ้ยๆ พี่น้อง ว่าให้เพิ่นอันเอาข้าวมา เพิ่นก็ลืม
ใส่น้ำตาลเด้
ไปเบิ่ง
น้ำตาล
ปลานาง
ใหญ่ๆ ละขาว
ป๊าด มันๆ
มันใบใหญ่หลายมันบัง
สูไว้ใจบ่ มันตำน้ำส้มน้ำลายพาดลงไปนะ สูเห็นบ่
เออ
ไม่หลายตาได้เบิ่งนี่